คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกตัวเลขเป็นแค่แนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการเล่นพนันทุกชนิด ขอบคุณครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ คลิปนี้ก็เจอกับลุงเนียงอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้ลุงเนียงก็ได้นำ บน2สูตรชนกัน แล้วต้องมานะครับ จะได้เลขตัวเดียว ชนตัวไหนมาตัวนั้นนะครับ ชนแล้วต้องมา สำหรับ สูตรนี้แต่ละงวดนั้นจะประกอบไปด้วย2สูตรนะครับ ซึ่ง แล้วก็จะได้ เลขออกมา2ตัวนะครับ สูตร 1 จะได้เลขตัวเดียว สูตรที่2ก็จะได้เลขตัวเดียวเท่านั้นนะครับ ถ้า2ตัว2สูตรนี้ชนกัน มาแน่นอนนะครับ ยังไงก็ต้องมาให้เห็นแน่นอนนะครับ มาดูวิธีการคำนวณเลยนะครับ วิธีการคำนวณ ก็ ลุงเนียงก็ได้ตั้ง ขีดไว้ให้ดูหมดแล้วนะครับก็คือ หลักหมื่นบวกหลักสิบ แล้วก็มาบวกกับ หลัก สิบ3ตัวหมุนครั้งที่1บวกกับหลักหน่วย3ตัวหมุนครั้งที่1แล้วก็บวกกับหลักสิบ3ตัวหมุนครั้งที่2บวกกับ หลักร้อย3ตัวหมุนครั้งที่3บวกกับหลักสิบ3ตัวหมุนครั้งที่3 3ครั้งแล้วก็บวกกับหลัก หน่วย3ตัวหมุนครั้งที่4นะครับแล้วก็บวก9คงที่นะครับได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ก็คือนั่นแหละเลขวิ่งตัวเดียวเม็ดเดียวนั่นแหละครับ ส่วนสูตรที่2ง่ายมากครับ ก็คือเอาหลักสิบ บวกกันนะครับ แล้วก็มาบวก7คงที่นะครับ ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ก็คือนั่นแหละคือเลขวิ่งตัวเดียวนะครับ แล้วเรามาดู2สูตรว่าชนกันหรือไม่นะครับเช่นนี้นะครับ มาดูสูตรแรกเลยนะครับสูตรที่1 9บวก2เป็น 11 11บวก7เป็น 18 18บวก1เป็น 19 19บวก0ก็เป็น 19 19บวก7 19บวก7ก็เป็น 26 26บวก7ก็เป็น 33 33บวก9ก็เป็น 42 42บวก9ก็เป็น 51นะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ1นะครับ คือ1นะครับ นี่เนี่ยนะครับ1นะครับ สูตรที่2มาดูสูตรที่2 7บวกกันนะครับ หลัก10ก็คือ7กันบวกกัน1ครั้งก็คือ7บวก7ก็เป็น14 14บวก7ก็เป็น21นะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ1อีกนะครับ ชนกันไหมครับชนกันนะครับ2สูตรนี้ตัวเลขตัวเดียวกันนะครับก็คือ1นั่นเองนะครับ ต่อมา3ตัวบนก็ออก481 481เป็นไงครับ ก็ มานะครับ เห็นไหมครับ ก็มาก็เข้า ทั้ง มาตัวเดียวนะครับวิ่งลูดได้เลยนะครับตัวเดียวก็วิ่งลูดได้เลยนะครับชนตัวไหนมาตัวนั้นนะครับ มาดู งวดต่อมานะครับ0บวก8ได้8 8บวก2ได้10 10บวก2ได้12 12บวก0ได้12 12บวก5ได้17 17บวก5เป็น22 22บวก7เป็น29 29บวก9เป็น38นะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ8นะครับ ทีนี้มาดูสูตรที่2 9บวก9เป็น18 18บวก7ก็เป็น25นะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ5 5กับ8ชนกันไหมครับ5กับ8ไม่ชนกัน ไม่ชนกันเราก็จับคู่กันไปเลยนะครับก็ปรากฏว่างวดต่อมาหวยออก3ตัวบนก็คือ5 9 8นะครับ ก็มาคู่ทางนะครับมาคู่ทาง คู่ทางเนี้ยนะครับมาคู่ทาง นะครับ มาคู่ทาง ก็คือ5กับ8นะครับ งวดต่อมานะครับ4บวก9เป็น13 13บวก2เป็น15 15บวก9เป็น24 24บวก2เป็น26 26บวก1เป็น27 27บวก5เป็น32 32บวก0เป็น32 32บวก9เป็น41นะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ1นะครับ ต่อมาสูตรที่ 2 7บวก7เป็น 14 14บวก7ก็เป็น 21 นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ 1 สูตรที่ 1 ได้ 1 สูตรที่ 2 ก็ได้ 1 ชนกันที่ 1 นะครับ ก็ต่อมา 3 ตัวบนก็ออก 1 1 6 นะครับ เห็นไหมครับ ก็มานะครับ ชนแล้วต้องมา งวดต่อมานะครับ 8บวก1ก็เป็น 9 9บวก0ก็เป็น 9 9บวก4เป็น 13 13บวก6เป็น 19 19บวก8เป็น 27 27บวก9เป็น 36 36บวก4ก็เป็น 40 40บวก9ก็เป็น 49 นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ 9 นะครับ ต่อมาสูตรที่ 2 1บวก1เป็น 2 2บวก7ก็เป็น 9 อีกนะครับ 2 สูตรได้ 9 ตัวเดียวกันก็ชนที่ 9 นะครับ แสดงว่าวิ่งลูด 9 นะครับ ยังไงก็มานะครับ ก็ปรากฏว่างวดต่อมา 3 ตัวบนออก 690 นะครับ 690 ก็มาจริงๆนะครับ งวดต่อมานะครับ0บวก9ได้ 9 9บวก8เป็น 17 17บวก5เป็น 22 22บวก4เป็น 26 26บวก1ก็เป็น 27 27บวก9ก็เป็น 36 36บวก0ก็เป็น 36เหมือนเดิม 36บวก9ก็เป็น 45 นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ 5 นะครับ ต่อมาสูตรที่ 2 6บวก6เป็น 12 12บวก7ก็เป็น 19 นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ 9 2 สูตรไม่ชนกันนะครับ เมื่อไม่ชนกันก็จับคู่กันไปเลยนะครับ ต่อมา 3 ตัวบนออก 593 นะครับ ได้คู่ทางอีกนะครับ ยังไงก็ถูกนะครับ ซื้อคู่ทางนะครับ คู่ทางนะครับ มาคู่ทางงวดต่อมานะครับ งวดต่อมา3บวก9เป็น 12 12บวก9เป็น 21 21บวก4เป็น 25 25บวก6เป็น 31 31บวก4เป็น 35 35บวก6ก็เป็น 41 41บวก4ก็เป็น 45 45บวก9ก็เป็น 54 นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ 4 นะครับ ต่อมาสูตรที่2 4บวก4เป็น8 8บวก7ก็เป็น15นะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ5นะครับ ต่อมา เมื่อไม่ชนกันก็จับคู่กันไปเลยนะครับ คู่กัน ต่อมา3ตัวบนออก504นะครับ504ก็ เป็นคู่ทางนะครับเข้าที่คู่ทางนะครับมาหมดเหมือนเดิมนะครับ เข้า5เข้า4นะครับ ได้คู่ทางนะครับ ซื้อยังไงก็ถูกนะครับ วิ่งตัวเดียวก็ถูก วิ่งทั้ง5ทั้ง4เนี่ยก็ได้ทั้งเงินทั้ง5ทั้ง4ก็ได้ด้วยนะครับ วิ่งคู่ทางก็5 4ก็มาก็ได้ตังค์เหมือนกันเหมือนเดิมนะครับ ทีนี้มาดู งวดต่อมานะครับ1บวก0ได้1 1บวก2เป็น3 3บวก8เป็น11 11บวก1เป็น12 12บวก4เป็น16 16บวก2เป็น18 18บวก6เป็น24 24บวก9เป็น33นะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ3นะครับ ต่อมาสูตรที่2 3บวก3เป็น6 6บวก7ก็เป็น3นะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ3นะครับ ก็ชนกันนะครับ2สูตรก็ชนกันได้3เหมือนกันนะครับต่อมาลูดเลยนะครับต่อมา3ตัวบนก็ออก503นะครับเห็นไหมครับ ชนแล้วยังไงก็ต้องมา ทีนี้มาดูงวดต่อมานะครับ งวดต่อมา3บวก0ได้3 3บวก3ได้6 6บวก9เป็น15 15บวก7เป็น22 22บวก7เป็น29 29บวก1ก็เป็น30 30บวก7ก็เป็น37 37บวก9ก็เป็น46นะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ6นะครับ ต่อมาสูตรที่2นะครับ8บวก8เป็น16 16บวก7ก็เป็น23นะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ3 2สูตรไม่ชนกันเมื่อไม่ชนกันก็จับคู่กันไปเลยนะครับ ก็ได้6 3 3 6ต่อมา3ตัวบนก็ออก3 3 6นะครับ ก็มาเลยนะครับ ครบเลยนะครับ มาครบเลยนะครับ36ตรงๆ ต่อมานะครับผลการคำนวณลุงเนียงได้เขียนไว้แล้วแต่เรามาคำนวณดูว่ามันตรงหรือเปล่านะครับ ได้ผลลัพธ์ถูกต้องไหมนะครับ6บวก3ก็เป็น9 9บวก3ก็เป็น12 12บวก1ก็เป็น13 13บวก1ก็เป็น14 14บวก4ก็เป็น18 18บวก6ก็เป็น24 24บวก8ก็เป็น32 32บวก9ก็เป็น41นะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ1นะครับ ต่อมาสูตรที่2 2บวก2ก็เป็น4 4บวก7ก็เป็น11นะครับ ตรงกันนะครับ2สูตรคือได้1เหมือนกัน ก็ชนกันที่1เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะครับ วิ่งลูดเลยนะครับลูดเลย1ลูดนะครับ โอกาสได้เงิน มีแน่นอนนะครับลูดไปเลย ก็ แต่ก็ยังว่านะครับ ก็ให้ข้อคิดนิดนึงนะครับว่า สูตรทุกสูตรนั้นมันมีเข้ามีหลุดเป็นเรื่องธรรมดานะครับ ขอให้ท่านผู้ชมนั้นใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับพิจารณาให้ดีก่อนนำไปลงทุนนะครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับ ส่วนลุงเนียงมีความมั่นใจนะครับว่า1จะต้องมาแน่นอนนะครับ ขอให้ท่านผู้ชมนั้น พิจารณาด้วยตัวของท่านเองด้วยนะครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับเอาละครับสำหรับคลิปนี้ลุงเนียงก็ต้องขอลาท่านผู้ชมเท่านี้นะครับก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดีมีตังใช้นะครับสำหรับลุงเนียงเองก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ